ไปดูทางด้านของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตราดครับมีการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการลงพื้นที่ไปตรวจสอบผู้ประกอบการฟาร์มเลี้ยงสุกรรวมไปถึงผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารสัตว์ด้วยครับ ทางด้านของคุณวรัญญาถนอมพันธ์ครับพาณิชย์จังหวัดตราดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตราดตำรวจภูธรเขาสมิงศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราดฝ่ายปกครองอำเภอเขาสมิงไปลงพื้นที่ตรวจสอบผู้ประกอบการฟาร์มเลี้ยงสุกรและผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารสัตว์ครับรวมสามแห่งในอำเภอเขาสมิงประกอบไปด้วยณรงค์ศักดิ์ฟาร์มครับอยู่ตำบลแสนตุ้งจิตพงฟาร์มครับอยู่ตำบลสตอแล้วก็ร้านเจริญทรัพย์อาหารสัตว์ตำบลแสนตุ้งเพื่อที่จะติดตามการปฏิบัติงานตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องเรื่องของการแจ้งปริมาณราคาสถานที่เก็บการจัดทำบัญชีคุมทรัพย์สินสุกร เนื้อสุกรการแจ้งราคาปริมาณสถานที่เก็บและจัดทำบัญชีควบคุมสินค้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และก็มีการประกาศพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติสำรวจการกักตุนโภคภัณฑ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ในเขตพื้นที่จังหวัดตราดเรื่องของการแจ้งปริมาณและสถานที่เก็บโภคภัณฑ์ออกจากสถานที่เก็บหรือเปลี่ยนแปลงสภาพของโภคภัณฑ์โดยจังหวัดตราดครับกำหนดรายการโภคภัณฑ์หมวดอาหารจำนวนสองรายการก็คือสุกรและก็เนื้อสุกรชำแหละผลตรวจติดตามปรากฏว่าผู้ประกอบการมีการปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายชัดเจนไม่พบการกักตุนสินค้าหรือปฏิเสธการจำหน่ายปริมาณข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่วางจำหน่ายจำนวน ยี่สิบเก้า กระสอบประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมทั้งนี้ก็มีการแนะนำนะครับว่าผู้ประกอบการก็ควรที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดครับ